เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งแหนบไปนครศรีธรรมราชครับ ไปภาคใต้อีกแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ชาวภาคใต้ด้วยนะครับ ลูกยางรองแหนบแบบบางนะครับ สาแหลก เหล็กรัดแหนบนะครับ สะดือแหนบ แหนบสองงอ แล้วก็แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นนะครับนี่แหนบสองงอคู่หนึ่ง ก็ชุดนี้รับน้ำหนักสามตันหรือสามตันครึ่งได้นะครับแหนบของตัวแหนบกระดานนะครับเราจะทำการดัดโค้งให้นะครับ ด้านหน้าสำหรับรีโวหรือว่าไฮลักแชมป์ด้านหน้าไม่ต้องดัดนะครับเราดัดด้านหลังให้ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าแหนบด้านหลังเขาจะโค้งเยอะนะครับเราก็ทำการดัดให้ประมาณนี้ชุดนี้สามารถรับน้ำหนักได้ที่สามตันครึ่งนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ทำรถย่อเนี่ยสามตันครึ่งสบายๆถ้าจะให้สี่ตันได้ก็เปลี่ยนตรงเตงให้สูงหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะขีด mark ไว้นะครับ ขีดลูกศรไว้นิดนึงว่าข้างหน้าไปข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นแหนบสองงอนะครับชุดนี้จะส่งไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็สามารถที่จะสั่งแหนบเอาไปติดตั้งเองได้นะ นะครับเราก็จะจัดยกชุดไปให้แบบนี้แหละประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นแป้นรองแหนบไปจังหวัดอันนี้กาญจนบุรีแป้นรองแหนบแล้วก็เหล็กรัดแหนบคู่หนึ่งนะครับส่วนคู่นี้น่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรีเมื่อวานทักมาแล้วก็ยังไม่ทักมาอีก <laughs> ก็อันนี้น่าจะไปจังหวัดจันทบุรี เป็นแหนบแบบมีสกีนะครับหนาๆนะฮะ เอาไปใช้งานกันนะครับ เอ่อส่วนแหนบคู่นี้นาวาร่า ทักมาให้สั่ง ตัด แล้วก็จัดชุดให้สรุปไม่ยอมโอนเงิน ไม่ยอมทักมาอีกอ่ะผมเห็นแล้วแต่ผมก็ไม่ทักกลับนะครับก็คือถ้าท่านอยากได้จริงๆก็ทักมาแล้วกันแต่ถ้าท่านไม่ได้ทักมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีอาจจะ อยากจะสั่งแต่พอสั่งแล้วลืมไปว่า เงินไม่พอโอนหรือลูกค้าไม่เอาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็น แหนบนาวาร่านะครับนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยใส่แหนบยี่สิบมิลข้างละสองแผ่นก็สามารถที่จะไปแบกน้ำหนักสองตันกว่าได้นะครับสำหรับนาวาร่าโฟวินแต่ไม่เป็นไรผมให้เวลาสามวันถ้าผมเก็บของแล้วนะครับของผมเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรผมไม่ได้ซีเรียสแล้วก็จะไม่ได้ว่าลูกค้าหรอกว่าเฮ้ยเขาไม่สั่งแล้วจะไปโพสต์ด่าโพสต์ว่าเขาไม่ได้นะครับไม่มีนิสัยแบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าลูกค้าสั่งเราก็ทำให้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ได้สะดวกรับก็ไม่เป็นไรผมจะทิ้งไว้สามวันวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเก็บแล้วก็เอาเข้ากู่ไป เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะรับก็จัดมาใหม่ได้เพราะแน่ผมจะทำไว้อยู่แล้วนะครับก็คือจะทำพวกเกี่ยวกับรีโว เอ่อวีโก้ออนิวไททัน นาวาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มิตซูบิชิอะไรก็ได้หมดเลยโฟวินก็มีนะครับแหนบผมก็จะทำไว้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับทำงานติดตั้งที่อู่อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะส่งให้ได้นะครับลูกค้าก็เอาไป ติดตั้งเองที่บ้านอู่ใกล้บ้านก็ได้ไปถึงก็เอาประกอบประกอบเองก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ใช้รถอยู่ก็น่าจะประกอบกันได้แหละนะครับแค่มองดูก็รู้แล้วว่าเขาจะประกอบแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ จะส่งให้ได้ครับสำหรับแหนบ โช้คโช้คเราก็มีนะฮะคานโช้คไฟกระทะล้อ จัด จัดชุดให้ได้เลยพูดง่ายๆนะครับอยากได้อะไรก็บอกเรานะฮะสำหรับอะไหล่เพลาลอยต่างๆกระทะล้อ หรือแขนเพลาลอยหรือตัวเพลาลอยส่งได้หมดนะครับเดี๋ยวนี้มีคนส่งแล้วสะดวกสบายนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็มาส่งของกันต่อนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ